สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ มาเฮ็ดเมนูนี่ครับผมเป็น หมูนะครับผม เมี่ยงหมูนะครับ นี่ครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ วุ้นเส้นนะครับไว้แต่ห่อครับ นี่ครับผมก็ ข้าวผัด นะครับ ขาดบ่ได้นี่ครับผักห่อครับผม ผักห่อ นะครับ ครับผมนะครับก็ ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มักก็กดไลค์นะครับ ถูกใจก็คอมเมนต์มานะครับผม ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาหรือจั่งใดก็แล้วแต่นะครับ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับ สำหรับ เมนูมื้อนี้นะครับก็ กล่าวคำว่าขอบคุณครับ